โย่สวัสดีครับพบผมเบลที่ช่องเวลดัน การันตีนะครับ วันนี้เรามี special live นะครับที่จะมาคุยกันเพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าในช่องเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้ผมค่อนข้างจะมุ่งไปเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าเนาะแต่ในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าเทคโนโลยีที่มันเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็มีอื่นๆที่มันแบบล้อกันไปกับเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้านะโดยเฉพาะลูกพี่ของเรานะอย่างเฮียอีลอน มัสก์นะซึ่งจะบอกว่าก็เป็นศาสดาทำรถยนต์ไฟฟ้าเทสลาให้เกิดขึ้นให้บูมกันมากนะฮะแล้วเขาก็สนใจเรื่องของ crypto เคอเรนซีด้วยนะครับแล้วก็ล่าสุดนะฮะมีการออกข่าวมาว่าจะมีการออกเหรียญบิทคอยน์นะครับเหมืองที่เป็น green นะครับเพราะว่าบิทคอยน์ของเดิมเนี่ยเขาบอกว่ามันมีเหมืองของเก่านะครับเป็นเหมืองถ่านหินเนาะแล้วเขาก็เอามาเอามาทำมาขุดบิทคอยน์นะครับวันนี้ก็เลยแบบคิดว่าอยากจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องราวมันเป็นยังไงมายังไงกันแน่นะครับวันนี้ผมอยู่กับกูรูนะครับที่บอกว่าใครๆก็รู้จักนะฮะขอเชิญพบกับคุณ Kim Property Live นะครับ
สวัสดีครับ
โอเควันนี้เราก็เลยอยากจะคุยกันนอกเหนือจากรถยนต์ไฟฟ้าบ้าง Bitcoin วี เอส Elon Musk มันเกิดอะไรกันขึ้นแน่นะครับในช่วงที่ตอนแรกเนี่ยเอ่อ Bitcoin กำลังจะไปได้ดีนะครับแล้ว Elon Musk เขาก็บอกว่าอ่าไม่รับซื้อ
อืม
Tesla โดย Bitcoin นะฮะพูดง่ายๆก็เลยราคาร่วงกรูดเลยอ่ะให้คิมเหลาคร่าวๆก่อนก็ได้ครับ
ครับ โอเค อ่ะ ก็จะเล่าเรื่องของ
อ่า
Elon Musk เนาะ วันนี้เนี่ยก็เป็น topic ที่ถกเถียงกัน
ครับ
เพราะว่าเมื่อเช้านี้ราคา Bitcoin ก็ ก็ดีดขึ้นไปเหมือนกันนะครับ หลังจากที่แบบ
ใช่
อยู่ในสถานการณ์ความกลัว หวาดกลัวมาอย่างยาวนานนะ
ตอนลงมันลงไปเยอะมากมันลงไปเหลือประมาณ Bitcoin ราคาประมาณล้านหนึ่งอะจากสองล้านหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
ความจริงเนี่ย Bitcoin เนี่ยถ้าเราได้ยินนะ จะรู้สึกว่ามันมีประเด็นเรื่องของ เอ่อ พลังงานสะอาด เรื่องของถ่านหิน เรื่องของ เอ่อ กระแสรักโลกเยอะมากนะครับ
ครับ
ซึ่ง Bitcoin เนี่ยก็ถ้าตามที่เขาบอกกันมันคือใช้ไฟฟ้าเยอะถูกไหมฮะ
อืม
แล้วก็อุตสาหกรรมไฟฟ้าเราก็รู้อยู่พี่เวล อะไรที่ราคาถูกสุดอะ ไฟฟ้าก็ต้องถ่านหินถูกไหมเออ
ครับถ่านหิน ใช่ครับ
แล้วมันก็มลพิษเยอะอยู่ในจีนบ้างอยู่ในหลายประเทศที่แบบ ก็ ก็เหมือนพี่ขุดทองอะ ถ้าพี่ต้นทุนการขุดทองพี่ พี่ พี่แพงกว่าชาวบ้านน่ะ พี่ก็ต้องเลือกที่ถูกกว่าถูกปะล่ะ
อ่า
เพราะว่ามัน มันชัดเจนลดต้นทุนไง
ถูก
ดังนั้นเนี่ยการปล่อยพลังงานที่เป็นแบบไม่ ไม่สะอาดอย่างถ่านหินเนี่ยก็เกิดขึ้นใน Bitcoin อยู่แล้วนะครับ ก็ทำให้คนหลายคนมาโจมตีกันว่าใช้พลังงานเยอะอะไรต่างๆนานามากมายเนาะ
ครับ
ประเด็นอยู่ที่ว่าตอนนี้เนี่ยโลกของเราเนี่ยนะครับมันอยู่ในธีมสีเขียวมากๆเลยพี่ เราเห็นโจไบเดนขึ้นมาถูกไหมครับ
อืม
ก็เออต้องรักโลกต้องสีเขียวนะ
อืม ใช่
คือธุรกิจของคุณเนี่ยถ้ามันเป็นสีเขียวเนี่ยนะครับก็จะรับการสนับสนุนจากทางภาครัฐด้วย
ครับ
เอาง่ายๆพี่เวลไอ้ตัว Tesla เนี่ยนะครับได้เงินสนับสนุนสีเขียวเนี่ยมาสองร้อยล้านเหรียญนะ เยอะมากนะ
คือต้องบอกว่า Tesla เนี่ยกำไรไม่ได้มาจากการขายรถนะครับตอนนี้
อืม
มาจากการซื้อขายคาร์บอนเครดิตล้วนๆนะฮะณตอนนี้นะครับอืม
ใช่ ใช่ ก็ ก็ต้องเรียกว่า เอ่อ เรื่องของธีมการรักโลกเนี่ยก็เป็นเงินสัดส่วนหนึ่งสำคัญของเขาเหมือนกันนะครับ การที่อีลอนเนี่ยนะครับมาสนับสนุน Bitcoin ในช่วงนั้นเนี่ยมันก็เกิดคำถามไงว่า เอ้า คุณแบบคุณเป็นมิสเตอร์ย้อนแย้งอ่ะคุณอยากจะให้โลกสะอาดแต่ว่าบิทคอยน์มันมันไม่รักโลกบิทคอยน์มันส่งมลพิษอะไรก็ว่ากันไปนะครับมันก็เลยทำให้แบบภาพลักษณ์ของเขาเนี่ยถูกขัดแย้งกันเนาะ
เพราะเพราะว่าอันนี้ผมไปสืบข่าวมานะครับเนี่ยจากข่าวเขาบอกว่ามันมีเอ่อโรงงานเมื่อก่อนมันจะมีโรงงานไฟฟ้าที่ใช้ถ่านหินเนาะคือมันถูกปิดไปแล้วแหละเออแล้วหลังจากที่ช่วงที่บิทคอยน์มันราคาขึ้นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเขาก็เหมือนว่าไปเปิดนะเอาโรงงานเนี่ยไอโรงงานผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินที่เคยปิดไปแล้วเนี่ยเปิดใหม่อีกรอบเพื่อผลิตไฟฟ้าสำหรับเหมืองขุดบิทคอยน์โดยเฉพาะใช่ครับ
อืม แต่ว่าถ้าพูดถึงทฤษฎีเกมอะไรเงี้ยครับก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นแค่นักปั่นในตำนานคนหนึ่งก็ได้กันนะครับ
<laughs>
ก็คือถือว่าการทำราคาทำขาดเป็นเรื่องสำคัญเนาะเพราะว่าก่อนในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย Bitcoin ไม่ได้ถูกออกมาใช้ในองค์กรหรือไม่ได้เป็น reserve ขององค์กรยังไม่มียักษ์ใหญ่หลายหลายใครเล่นเลยนะอาจจะมีแต่รายย่อยเท่านั้นในปี
อืม
สองพันสิบเจ็ด นะครับแต่ปีนี้ต้องยอมรับว่าไม่ใช่แค่คนทั่วไปพี่เวลนี้สถาบันทางการเงินหรือแม้กองทุนกอง
ครับ
trust อะก็มาซื้อ Bitcoin นะซึ่งการที่
ใช่
Tech Company หรือแบบ Elon Musk หรือคนเป็น Futurist นักมองอนาคตเนี่ยนะครับเขาซื้อ Bitcoin เพราะเขามีเหตุผลมากพอแน่ๆ
ก็จริงๆต้องบอกว่าอย่าง crypto เคอเรนซีมันก็เป็นเหรียญนะที่สร้างขึ้นมาโดยที่คือเรียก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 ว่าแบบมันคือความเชื่อดีกว่ามันไม่ได้เอาไป back up หรือมันมีอะไรที่จับต้องได้นะครับในในความเป็นจริงที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยแค่เหรียญเนี่ยนะแล้วอยู่ๆทำไมคนพวกนี้ก็ถึงได้เชื่อเหมือนความเชื่อรวมกันมันเกิดการสมคบคิดกันมันก็ทำให้เกิดการปั่นราคาหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้อย่าลืมว่าเหรียญมันมีจำนวนจำกัดใช่ไหมพอมีสักคนมีปลาวาฬมีแบบคนที่ซื้อทีละเยอะๆแม่งก็ปั่นราคาขึ้นไปได้มันเหมือนเป็นเกมปั่นขนาดใหญ่หรือเปล่า
อืม ครับ
crypto เคอเรนซีมันคือเงินที่ใช้แลกเปลี่ยนแต่เงินแม่งสวิงทุกวันค่าแม่งสวิงสวิงชิบหายเลยจนแบบความรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วมันจะใช้เป็นเงินโลกดิจิตอลได้จริงเหรอ
อืม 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 คือเอางี้สกุลเงินที่จริงมันก็มีหลายแบบเนาะเออเราอาจจะเคยคุ้นเคยกับสกุลเงินที่แบบราคามันไม่ขึ้นไม่ผันผวนใช่ไหมครับเออแต่
อ่า ใช่
Bitcoin ต้องยอมรับว่ามันมันไม่ตอบโจทย์ด้านด้านการเป็น
ครับ
currency หรือด้านการที่เอาไว้ใช้แลกเปลี่ยนจริงๆก็แล้วกันนะครับหากจะย้อนกลับไปเนี่ยอยากจะย้อนกลับไปตอนที่เกิดทองคำแล้วกันเพราะทองคำเนี่ยเคยเป็นเงินอันนี้ผมว่าหลายคนเข้าใจว่าของเคยเป็นเงินมาก่อนเป็นสิ่งที่หลายคนเชื่อมั่นแล้วก็ใช้การแลกเปลี่ยนมาก่อนที่จะมีเงินกระดาษเพราะต้องเข้าใจว่าถ้าสมัยก่อนพี่เวลพี่เวลใช้ทองคำมาทั้งชีวิตอะใช้ทองคำแลกเปลี่ยนทั้งชีวิตอะอยู่ดีให้ใช้กระดาษอะพี่จะอยากอยากใช้ไหมล่ะแต่วันนี้เราเราเคยชินกับการใช้เงินกระดาษไงเรารู้สึกว่าเงินกระดาษมีค่าแต่ความจริงก็คือกระดาษนะพี่แต่ว่าเราเราอยู่กับมันมานานพอจนรู้สึกว่าเออเงินกระดาษมันมีค่าแต่จริงมันไม่ได้มีค่าอะไรนะครับ
อืม อ่า อ่า ใช่ อ่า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  อ่าอ่า ครับ
คำถามคือว่าแล้วพอโลกเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นระบบเงินกระดาษหรือ paper money เนี่ยนะครับแต่ว่าก็ต้องมีสิ่งที่ผูกกับทองคำอยู่นั่นก็คือเงินกระดาษทุกใบสามารถแลกทองคำอย่างแท้จริงแต่จุดท้ายจุดหนึ่งเนี่ยทองคำมันหายากเหมือนเดิมนะครับมันก็ต้องเอายกเลิกมาตรฐานทองคำหรือว่าเอาเงินกระดาษไม่ต้องถูก back แล้วเพราะว่าหาทองคำ back ไม่ไหว
อ่า
ทองคำมันมันมีจำกัดมันดีเสมอมันแพงขึ้นเสมอแต่เพียงแค่ว่าการรันระบบด้วยทองคำอ่ะมันทำให้เศรษฐกิจโตยากบอกงั้นได้ไงวะ
อืม
มันใช้ยากอ่ะเศรษฐกิจมันจะโตยังไงก็ก็มันมันใช้ยากอ่ะอืมหรือว่าถ้าพูดถึง
อืมอืม
Bitcoin อ่ะการ payment การจ่ายเงินก็คงไม่สะดวกนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันทำได้ดีคืออะไรหนึ่งก็คือเรื่องของการเก็บรักษามูลค่านั่นเองอย่างเช่นคือมันไม่เคยโดนแฮกเลยตลอด
ครับ
สิบสอง ปีที่ผ่านมานะครับแต่ถ้าพูดคร่าวๆคือในโลกของ crypto เนี่ยในในโลกของ DeFi ต่างๆที่เราเห็นมาเนี่ย Bitcoin เป็นเสมือนทองคำแต่คำถามคือว่าปกติเนี่ยผู้คนเนี่ยเราไม่ได้คุ้นเคยกับการที่โลกในอินเทอร์เน็ตจะมีจำกัดนะแต่เรารู้สึกว่าทุกอย่างที่อยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตอะเราก็ copy มาวางกันได้หมดเลยแล้วมันจะมีสิ่งที่เป็นเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวหรือแบบจะรักษามูลค่าได้อย่างไรนะครับซึ่ง
อืม
Bitcoin เนี่ยอ่านด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยหลายคนก็รู้แล้วแหละว่าเออมันก็มีสิ่งเดียวนะถ้าหนึ่ง
อืม
Bitcoin อยู่ตรงนี้อยู่ที่พี่เวลก็คืออยู่ที่พี่เวลถ้าพี่ส่งมาให้ผมมันก็จะหายไปอยู่ที่ผมแทนอะไรเงี้ยแต่คำถามคือว่าอ้าวมันก็มี
อ่า
crypto เคอเรนซีหลายตัวนี่หว่าที่แบบมันจะเกิดใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วถามว่า Bitcoin จะรักษาแชมป์อย่างนี้ได้ไหมจริงอยู่ Bitcoin เป็นจำกัดนะพี่แต่ crypto เคอเรนซีเกิดใหม่ไม่จำกัดนะ
ผมกลับมานะครับ เรื่องของ Elon Musk กับ Bitcoin อยู่นะครับ
อืม
ก็วันนี้พอมันเวลาเขาทวีตหรือพูดอะไรความคิดเห็นเกี่ยวกับ crypto เคอเรนซีออกมามีผล ทั้งขึ้นทั้งล่องนะครับ และล่าสุดอย่างที่บอกว่าเนี่ย มีการพูดถึงเรื่องของการทำ Green Bitcoin นะ เพราะว่าอย่างเหมืองมันก็มีการทำเหมืองทั้งในเมืองจีนแล้วก็ฝั่งอเมริกานะครับ แล้วก็มีคุยกับ ทางไมเคิล เซเลอร์เนาะว่าเฮ้ย เรามาจับมือกันทำให้ Bitcoin เหมืองเนี่ยมันเป็น green ใช้พลังงานที่สะอาดดีกว่า คือยังไงคนก็อยากจะทำเหมืองจะขุดอยู่แล้ว เพราะว่า Bitcoin มันมีมูลค่ามันเหมือนขุดทองอะนะครับ ถึงมันจะหายากแต่มันก็คุ้มที่จะหาเจอด้วยมูลค่าตอนนี้นะครับ อันนี้คิมคิดเห็นว่ายังไงบ้างนะครับ
คือโลกของเราเนี่ยมันเป็นเงิน fiat currency มานานแล้วระบบการเงินว่าบัตรเครดิตเนี่ยพี่ใช้มากี่ปีละมันห้าสิบปีได้มั้งครับคำถามคือถ้าวันนี้โลกเป็นอินเทอร์เน็ตหมดอะเราใช้ระบบการเงินที่เป็นดั้งเดิมจริงๆหรออินเทอร์เน็ตคือยุคที่สามารถส่งข้อมูลให้กันได้ถูกไหมอย่างรวดเร็วที่ disrupt ทุกตัวกลางนะครับแต่ว่าพอเป็นเรื่องของการส่งเงินแล้วเนี่ยคือบล็อกเชนมันเรื่องของการส่งเงินไงเป็นเป็น Internet of Money นะครับการส่งเงินแต่การเงินมันไม่ได้ง่ายเหมือนอินเทอร์เน็ตเลยพี่การเงินมันเกี่ยวทั้งการเมืองนะระบบธนาคารนะภาครัฐนะประเทศนะแล้วก็แม้กระทั่งเรื่องของอำนาจการเมืองโลกเลยนะนั่นคือการเงินแต่ว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันมัน
ครับ อืม ครับ
disrupt ไงเพราะว่ามันมันไม่ต้องมีตัวกลางแล้วมันกระจายถ้าผมมันคือเสรีอย่างแท้จริงแต่ถามว่าเสรีแท้จริงมันจะดีไหมอาจจะไม่ดีก็ได้
อืมอืม decentralized นะ อ่า
เสรีเสรีแท้จริงอาจจะไม่ดีก็ได้นะผมไม่ได้บอกมันดีนะแต่ว่ามันคือเสรีจริงๆอ่ะวันนี้พี่โอนเงินข้ามประเทศอ่ะพี่ไม่ต้อง declare รัฐบาล ถ้าพี่ถือบิตคอยน์เลยพี่พี่ถือเงินสกุลที่เป็น crypto เนี่ยมันเป็นเงินของพี่จริงๆแต่ประเด็นคือถ้าวันนี้คนเราไม่เชื่อใจธนาคารล่ะ
ใช่มันก็เหมือนอย่างเขาเรียกอะไรนะ
เกิดอะไรขึ้น
อย่างประเทศ อ่า เมียนมาเนาะ ที่ล่าสุดที่แบบ
อืม
คนแห่ไปถอนเงินเนี่ย เพราะว่าคนไม่ได้เชื่อในธนาคาร
อืม
พอแบบเสียความเชื่อมั่นปุ๊บ
อ่ะ
อ่ะ มึงเอาเงินกูไปทำอะไรยังไง จริงๆ พอเขาแห่ไปถอนเนี่ย เงินในธนาคารไม่มีพอนะ เพราะว่าอย่าลืมว่าวันเนี้ยเราเอาเงินฝากเข้าไปเนี่ย เรามีแค่ตัวเลขในบัญชี เงินจริงไปไหน
อืม
สำรองเท่าไหร่
อืม
เราก็ไม่รู้ ถูกไหม
อื อ่ะเห็นภาพนะเงินกระดาษของเราเนี่ยเงินธนบัตรของเราเนี่ยเพราะที่เรากล้าใช้อ่ะทั้งที่รู้เป็นเงินกระดาษนะแต่ที่ทำไมคนไทยถึงกล้าใช้เงินกระดาษนี้เพราะหนึ่งเขาเชื่อในอ่าประเทศ
อา รัฐบาล อา
อ่ารัฐบาลอ่าระบบการเงินก็คือแบงก์ชาติถูกปะ
อาๆถูก
เสถียรภาพทางการเงินเขาถึงเขาถึงกล้ากล้าถือเงินกระดาษอันนี้ไงคำถามคือ
อา
แล้วมีประเทศไหนไหมที่รัฐบาลพังล้มเหลวโอ้โหมีเพียบดูเมียนมาหน่อย
เพียบเพียบ ๆ
ดูเวเนซุเอลาหน่อยถือกระดาษก็มีความเสี่ยงนะครับมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับอ่ะสองสองถ้าพี่มีกระดาษว่าถ้าพี่เก็บไว้เอาไว้ใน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 เซฟเนี่ยพี่ก็ต้องไว้ใจรัฐบาลพี่คนหนึ่งแล้วนึกภาพออกปะ
อา
เออแต่ถ้าพี่กะเอาดันเอากระดาษเนี่ยไปฝากในแบงก์พี่ต้องไว้ไว้ใจสองคนนะหนึ่งคือรัฐบาลสองธนาคาร
อา อาถูก
อ่ะ เพราะว่าถ้าแบงก์ล้มเกิดอะไรขึ้นก็เคยเห็นกันอยู่แบงก์ล้มเกิดอะไรขึ้นถูกปะ
ถูก ล้มมาแล้วสี่ศูนย์ไง
เงินหาย ก็ใช่ก็แปลว่าพี่ต้องเชื่อใจสองคนแล้วนะแต่ถ้าพี่ไม่เชื่อใจแบงก์ไม่เชื่อใจรัฐบาลพี่ต้องต้องซื้อทองคำถูกปะอันนี้ตามหลักก่อนเลยงั้นการซื้อทองคำเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อกะรวยพี่แต่เขาซื้อกะเพื่อป้องกันความเสี่ยง
เออ อา แต่วันนี้คือพอมันเป็นพูดบิทคอยน์เนี่ย
อืมใช่
คือเงินมันอยู่ในมือเราใน wallet ของเรา บิทคอยน์เนี่ยคือคนทั่วโลกหรือระดับ Elon Musk เขามองว่าเฮ้ยมัน
อืม
worldwide มันเป็น asset ของ worldwide ของโลกที่คนสามารถไปไหนมาไหนสามารถแลกเปลี่ยนได้ และยังรักษามูลค่าได้
อืม
ไอ้ที่มันขึ้นมันลงคือมันเป็นการปั่นเก็งกำไร มันก็เหมือนทองคำถูกไหม
อืม
ที่เราพยายามจะบอก
อืม ใช่ก็มันแล้วแต่ว่าเขาซื้อบิตคอยน์ในรูปแบบอะไรพี่คือเหมือนทองคำอ่ะบางคนจะซื้อเพราะว่าเก็งกำไรก็ได้นะไม่มีปัญหา
อา ๆ ๆ
บางคนจะซื้อไว้เพื่อประกันความเสี่ยงก็ได้คำถามคือว่าถ้าจะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งอ่ะที่ประกันความเสี่ยงเรื่องของภาครัฐกับธนาคารได้อ่ะพี่ว่าจะดีดีไหมล่ะซึ่งซึ่งเมื่อเมื่อก่อนได้คือทองคำถูกไหม
อา อา ครับ
แต่แต่ทองคำก็ดีแต่ว่ามันมีข้อเสียไหมก็มีเพราะว่าหนึ่งคือข้อเสียคืออะไรมันมันจับต้องได้อ่ะ
แบกยาก เออ
ถูกป่ะแต่ความว่าจับต้องได้เนี่ยมันก็เป็นทั้งข้อดีข้อเสียเพราะว่าจับต้องได้ก็ดีนี่หว่าแต่ถามหน่อยพี่เคยเห็นพวกเอ่อในในจีนที่มีเขามีคอร์รัปชันไหมแล้วเขาก็ตรวจจับทองคำได้เก็บทองคำไว้ใต้บ้านเต็มเลยเออ
อืม ครับ
ถ้าถามว่าถ้าถามว่าเขาเก็บบิตคอยน์อ่ะเขารอดนะ
อาๆ
เออบิตคอยน์มันโอนไปนอกประเทศได้นะหมายความว่าพี่ลองนึกถึงภาพนี้ดิครับนักผู้อพยพคนหนึ่งอ่ะมีบิตคอยน์อยู่ในหัวแล้วก็เดินข้ามประเทศไปเอาความมั่งคั่งได้ทั้งหมดย้ายประเทศได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่านสวิฟไม่ต้องผ่านตัวกลางไม่ต้องผ่านภาครัฐไม่ต้องผ่านศุลกากรไม่ต้องผ่านสรรพากรแค่อยู่ในหัวแล้วพี่ก็เริ่มต้นใหม่ชีวิตได้ที่ไหนก็ได้บนโลกแต่ที่จริงเราไม่จำเป็นต้องต้องถือทุกคนนะหรือว่าเพราะว่าเราเนี่ยอยู่ในประเทศที่แบบค่อนข้างเสถียรภาพดีระดับหนึ่งเลยอ่ะ
ๆๆ อืม อืม คือวันนี้ถ้าเรามองว่าในอนาคตที่มันไม่ <tsk> เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ถูกไหม ที่มันเปลี่ยนกันได้เร็วปุ๊บปั๊บ
อืม
เสถียรภาพเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่วันหนึ่งมันจะมีอะไรสั่นคลอนขึ้นมานะครับ ฉะนั้นการที่เรามองว่าเราหา solution ในการรักษา
อืม
wealth ทองคำก็มีก็ดีนะฮะรักษาความมั่งคั่ง
อืม อืม
รักษา อ่า เงินมูลค่าเงินของเราที่เราหามาได้ แต่ข้อเสียคือมันก็หิ้วไปต่างประเทศได้ได้ยากในจำนวนจำกัด
อืม
ก็ต้องบอกว่าวันนี้เราก็มองว่าเราหา solution ที่รักษา wealth ที่ มันแก้ข้อเสียของทองก็คือเป็นดิจิตอลนี่เองที่มันจะมา แต่อย่างที่บอกแหละดิจิตอล
ครับ
มันดีพกพาง่าย แต่มันก็มีความเสี่ยง สมมติจำไว้ในหัวเนี่ยเดินไปสะดุดก้อนหินหัวฟาดฟื้นขึ้นมาจำไม่ได้ชิบหายความมั่งคั่งหาย
คือคือบิตคอยน์ไม่ใช่ไม่มีความเสี่ยงนะ ผมบอกงี้บิตคอยน์อ่ะใช้งานยากเหมือนกัน อารมณ์เหมือนที่ใช้อีเมลในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์อ่ะ อีเมลใช้ใช้ยากไหมล่ะ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะอีเมลยังใช้ยากอีเมลยังใช้ยากเลย
ก็จริงถูก ถูก
แต่ว่าจริงๆแล้วเงินเนี่ยมันจะมีสิ่งที่ว่าเอ่อ service provider หรือคนที่มามาทำให้เราใช้ง่ายขึ้นอย่างเช่นธนาคาร ถ้าอนาคตธนาคารเนี่ยให้เก็บบิตคอยน์ได้อะพี่ว่าใช้งานง่ายง่ายขึ้นไหมเออมันก็มี
ง่ายแน่นอน
คนเราน่ะอยู่ในระบบของทางภาครัฐกับการเงินมาตลอดหลายร้อยปีอะพี่ ถ้าวันหนึ่งมันจะมีทรัพย์สินที่เราสามารถหลุดออกจากการครอบงำของทางรัฐบาลได้ในตัวการเงินได้ทำไมคนจะไม่ซื้อล่ะ พี่ถือบิตคอยน์อ่ะหนึ่งเอาหนึ่งบิตคอยน์อ่ะต่อให้ประเทศพังอ่ะหรือต่อให้โลกกันพังอ่ะพี่รอดอ่ะที่ที่พูดมาคือคือคือเกิดว่าทำไมอีลอนมัสก์ถึงถึงสนใจบิตคอยน์
อยากให้คิมสรุปหน่อยนะฮะในเรื่องของ Bitcoin วี เอส Elon Musk นะฮะ
อีลอนมัสก์เนี่ยนะครับเขาจะไปดาวอังคารถูกไหมพี่ เงิน fiat อะเอาไปดาวอังคารไม่ได้ แต่ crypto บิตคอยน์เอาเอาเอาไปได้
อ่ะ
คุณขุดบิตคอยน์ที่ดาวอังคารได้
อ่า
อินเทอร์เน็ตมันไปถึงแล้วล่ะมันมันส่งดาวเทียมไปได้ ดังนั้น ดังนั้นยังไงก็ตามนะครับเอ่อเทคโนโลยีบล็อกเชนหรือพวกนี้มันเป็นอนาคต ต่อให้คุณจะพลิกอีกร้อยปีอ่ะคุณจะไม่เห็นเงินกระดาษเด็ดขาด คุณจะไม่เห็นอารมณ์เหมือนเด็กรุ่นใหม่อ่ะที่โตมาด้วยอินเทอร์เน็ตอ่ะเขาจะไม่เข้าใจว่าส่งจดหมายคืออะไร เขาไม่เข้าใจว่าส่งโทรเลขคืออะไร แล้วเขาก็จะแบบมีความคิดเป็น internet thinker อ่ะคือโลกมันไปเร็วมากอ่ะ
แล้วสรุป Elon Musk ก็คือว่า Elon Musk ว่าคือเงินมันไปได้ไปดาวอังคารได้เขาเลยสนใจถูกไหมนี่คือสรุปแล้วใช่ไหม
ไม่หรอกช้าเร็วอ่ะมันต้องมาแล้วพี่เงินมันคือเสรีภาพของคนนะผมคือคนเรามันที่บอกมันถูกกดดันโดยรัฐบาลกับระบบการเงินไปเป็นร้อยปีถ้าจะมีแสงทางสว่างสั้นหนึ่งทำไมเขาจะไม่เข้าหาล่ะแล้วที่บอกเทคโนโลยีอื่นๆมันไปหมดแล้วอินเทอร์เน็ต
ครับ อ่า ครับ อืม
ไอ โอ ที ห้าจี หกจี หมดแต่เงินยังอยู่ที่เดิมอ่ะมัน make sense หรือเปล่าล่ะอืมก็ตั้งเป็นคำถามเอาไว้ครับ
อ่ะ ก็ถูกนะครับ นะเราดูเหมือนจะอิสระแต่เราก็ถูกครอบด้วยระบบการเงินโลกที่ทำให้เกิดเขาเรียกว่ามันไม่ได้อิสรภาพจริงๆอ่ะฉะนั้นถ้าวันนี้เรามีอิสรภาพในการรักษาเวลของตัวเองได้โดยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยีอย่างที่เรียกว่าตัวบล็อกเชนเข้ามานะ Smart Contract หรือ DeFi Decentralized ก็มาเนี่ยอันนี้ผมมองว่ามันคือฐานรอดสู่โลกยุคใหม่นะครับผมก็อยากสรุปไว้ประมาณนี้นะก็ลองไปคิดดูว่าเอ้ยมันจริงหรือเปล่าไอ้ที่เราพูดกันเพราะวันนี้มันเป็นเรื่องใหม่นะครับแต่ถ้าคุณจะอยู่รอดในโลกใหม่ได้เนี่ยคุณต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้เพราะยังไงคุณก็หนีมันไม่พ้นนะครับโอเคยังไงวันนี้ก็ขอบคุณคิมนะครับขอบคุณครับเย้
นะครับ